นะมัน ร้องเพลงก่อน ถ้างั้น คุยนะไม่ร้องเพลงแล้วนะ แล้วตอนกลับบ้านเขาไปร้องเพลงตรงลานจอดรถนะ ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่เกิน4 ทุ่มที่กลับบ้านไม่ได้จะอยู่จนถึงตี 5เลยเนี่ย เดี๋ยวร้านเขาก็ต้องเปิดใช่ไหม เดี๋ยวขอร้องก่อนเดี๋ยวคุย ขอร้องก่อน ร้องเพลงนะครับร้องเพลงข้างหน้าไม่ว่าอะไรนะข้างหน้าไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเลยนะฮะนั่งเงียบนะฮะให้ข้างหลังออกสิทธิ์ออกเสียงอย่างเดียวนะฮะ รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยอายุยังไม่ถึงใช่ไหมครับเลยออกเสียงยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พาผู้ปกครองมาด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังก็กำลังฮอร์โมนเลยนะฮะ พุ่งพล่านพุ่งพล่านนะฮะ ข้างหน้าพุ่งพล่านกว่าผมดูแต่ละคนฟิตมากเลยเมื่อกี้เล่นเกมข้างหน้ามาต่อเลย เห็นคุณบ้าไหมเมื่อกี้ที่ได้เสื้อไปอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน สุดยอดมากเลย เวลายิ้มนี่ยิ้มสวยเชียว สวัสดีนะฮะสวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะครับ เมื่อกี้อาจจะเดินไปไม่ถึงนะฮะ เอาร้องเพลงร้องเพลงมา อย่าให้ผมพูดเดี๋ยวมันจะยาวนะร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงช้าๆเหมือนกันนะฮะ ยังรักป่วยอยู่นะฮะ ไม่ใช่ครูรักป่วยนะครับรักป่วยอยู่นะฮะ แต่ว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเพลงนี้เลยเลือกเพลงนี้มาร้องเพราะว่านานๆจะได้ร้องเพลงทีก็อยากจะเลือกเพลงที่ชอบมาร้องด้วยในมินิคอนครั้งนี้ ไป ฟังผมร้องเพลงเถอะนะ